ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากรรมฝ่ายศีลธรรม กรรมฝ่ายศีลธรรมก็เป็นการพูดอย่างภาษาคนตามภาษาคนตามระดับที่ยังรู้สึกว่ามีคน ตรงกันข้ามกับกรรมฝ่ายปรมัตถธรรมที่พูดภาษาธรรม ไม่ได้พูดอย่างมีคน พูดเพื่อจะให้เข้าใจ ความจริงถึงกับเลิกความยึดถือว่าคนจะได้ ที่มาเดิมของหลักกรรมฝ่ายศีลธรรมนี่เข้าใจมาก่อนพุทธกาลนานไกล เป็นกรรมวาทีชั้น เริ่มต้น สอนแต่เรื่องกรรมดีกรรมชั่ว ทีนี้ขั้นมาถึงยุคพระพุทธองค์ พระองค์ก็ตรัสไม่ใช่ไม่ตรัส คงรับเอาเรื่องกรรมฝ่ายศีลธรรมอย่างมีตัวมีตนนั่นแหละมาสอนเหมือนกันเพราะจึงมีคำสอนมาก เกี่ยวกับเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วชั่วได้ชั่วจำแนกสัตว์ให้ต่างกัน ตามอำนาจของกรรมนั้นไม่ได้ทรงเพิกถอนไอ้เรื่องกรรม ชนิดที่เป็นศีลธรรม เพียงแต่พระองค์ไปต่อไปอีกให้สมบูรณ์ สอนกรรมชนิดที่เป็นปรมัตถธรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นเหนือความมีตัว มีตน เกี่ยวกับเรื่องนี้ต้องยังเข้าใจต่อไปถึงคำว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็แบ่งไว้เป็นสองชั้นสัมมาทิฏฐิอย่างศีลธรรมก็สอนกรรม ให้สอนเรื่องกรรมให้มีความเห็นอย่างถูกต้องในเรื่องกรรม ชนิดที่มีตัวตนมีสัตว์มีบุคคลอย่างกรรมกรรมัสโกมหิกรรมทายาโทกรรมโยนี่เป็นต้น นั่นเป็นสัมมาทิฏฐิเรื่องกรรมฝ่ายศีลธรรม ขั้นมาถึงฝ่ายปรมัตถธรรมก็มีสัมมาทิฏฐิไปในทางที่ไม่มีตัวตน คือคือกรรมไม่ดำไม่ขาวหรือว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทหรือแม้แต่เรื่องอริยสัจสี่ก็ไม่อ้างบุคคลไม่กล่าวถึงบุคคล คอยรู้จัก แยกกรรมอย่างศีลธรรมกับอย่างปรมัตถธรรมให้เห็นชัดเจนว่ามันต่างกันอย่างไร